คุณผู้ชมคะมีใครกำลังเป็นหนี้อยู่บ้างคะมีใครใช้เงินแบบเดือนชนเดือนมีใครรายได้ไม่พอรายจ่ายบ้างคะคือหลายคนบอกว่าเป็นผลพวงมาจากโควิดที่ผ่านมาขณะเดียวกันสงครามที่เกิดขึ้นก็กระเทือนไปยังเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะแน่นอนค่ะว่าท่ามกลางที่คนไทยกำลังแบกภาระหนี้แบบหนักอึ้งนะคะตอนนี้เริ่มมีสัญญาณข่าวดีเล็กๆมาจากรัฐบาลค่ะในการเดินหน้าแก้ปัญหาหนี้คอการเมืองก็เลยจับจ้องนะคะว่ารัฐบาลของเศรษฐาจะแก้ปัญหาหนี้ได้อย่างไรและจะแก้ปัญหาหนี้เร็วแค่ไหนนะคะเพราะว่าถ้าทำได้ทั้งเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปากท้องปัญหาหนี้จะเป็นการดึงเรตติ้งของรัฐบาลให้กลับคืนมาวันนี้ก็เลยชวนคุณผู้ชมคุยกันนะคะตีแตกประเด็นนี้กันหน่อยค่ะนี่เลยค่ะ คนไทยหนี้ท่วมรัฐเร่งแก้สงครามยังไม่จบเศรษฐกิจโลกปั่นป่วนคำถามที่ว่าแล้วคนไทยมีหนี้เยอะขนาดไหนคุณผู้ชมพาไปดูตัวเลขให้เห็นกันแบบชัดๆค่ะเพราะถ้าไปเปิดดูตัวเลขนะคะปรากฏว่าหนี้ครัวเรือนของเราพุ่งสูงขึ้นมากพุ่งสูงขนาดไหนนี่คุณผู้ชมคะติดอันดับแปดจากเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกนะคะไปดูหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ค่ะไปดูตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะก่อนโควิดปรากฏว่าตัวเลขอยู่ที่เท่านี้ค่ะ แปดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสอง อันนี้ถือว่าสูงแล้วใช่ไหมคะแต่พอหลังโควิดเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นพุ่งปรี๊ดกว่าเดิมค่ะจาก แปดสิบสี่จุดหนึ่ง พุ่งขึ้นมาเป็น เก้าสิบสี่จุดเจ็ด ในปี หกสี่ นะคะนี่ถือเป็นตัวเลขสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยส่วนตอนนี้ปี หกหก แม้ว่าภาพรวมโควิดจะคลี่คลายลงไปนะคะแต่ไปดูหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ถือว่ายังสูงอยู่ค่ะแม้ลดลงจากไตรมาสก่อนหน้านะคะไปเทียบดูไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ตัวเลขยังคงอยู่ที่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ คำถามคือทำไมหนี้เยอะขนาดนี้แล้วหนี้ครัวเรือนมาจากอะไรบ้างก็หนี้ครัวเรือนมาจากหนี้ที่เราไปยืมสถาบันการเงินนะคุณผู้ชมคะหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลใช่หนี้ครัวเรือนหมดเลยนะคะขยับไปดูกันต่อค่ะพาไปดูหนี้เสียบ้างใครเป็นหนี้แล้วไม่ใช้เป็นหนี้เสียนะคะ เอ็น พี แอล ละค่ะหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้คนกลุ่มไหนบ้างนี่เลยค่ะตัวเลข หนี้เสียเยอะสุดอายุหกสิบปีขึ้นไปอะ หกสิบปีขึ้นไปนะคะหนี้เสียมากสุดเลย สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอายุน้อยกว่าสามสิบปีนะคะสัดส่วนอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อายุห้าสิบปีถึงห้าสิบเก้าปีสัดส่วนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่เป็นตัวเลขของสภาพัฒน์ที่ประกาศออกมานะคะซึ่ง World Bank เขาบอกเลยค่ะว่าถ้าไปดูหนี้ต่อครัวเรือนเทียบ จี ดี พี นะคะถ้าประเทศไหนที่เกิน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าประเทศนั้นมีผลต่อเศรษฐกิจให้เติบโตช้าด้วยนี่เป็น เอ็น พี แอล ที่เกิดขึ้นขยับไปดูกันต่อค่ะ เราเห็นตัวเลขหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงปรี๊ดขนาดนี้นะคะแบงก์ชาติไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะล่าสุดบอกเลยนะคะว่าจะมีการปรับลดหนี้ครัวเรือนลงทำยังไงดูกันต่อนะคะหนี้ครัวเรือนไทยตอนนี้นะคะอย่างที่บอกคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะคะคิดเป็นเม็ดเงินเนี่ยมันสูงถึง สิบห้าถึงสิบหก ล้านล้านบาทตัวเลขสูงมากค่ะแล้วสัดส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นหนี้เสียหรือ จี ดี พี นะคะหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล คุณผู้ชม สิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายของแบงก์ชาติบอกว่าจะลด ลดหนี้ครัวเรือนลงจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะคะ ลดลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ท้าทายนะคะ แล้วก็ไม่ง่ายด้วย งั้นพาไปดูมาตรการของแบงก์ชาติกันต่อ ลดหนี้อย่างไรค่ะสามข้อเนี่ยแหละค่ะ เป็นมาตรการใหม่ที่แบงก์ชาติเตรียมจะออกมาปีหน้านะคะ สามเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยค่ะ จะมีการปล่อยสินเชื่ออย่างรับผิดชอบ responsible lending นะคะ แล้วจะเริ่ม หนึ่ง มกราคม ถามว่าไฮไลท์คืออะไร คือต่อไปเนี่ยแบงก์ชาติบอกใครจะปล่อยกู้ ก็จะไปดูตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำให้มากขึ้นนะคะ ให้มันเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ไปดูเรื่องของหนี้ครัวเรือนเป็นหลัก อย่าให้มันเสียหนักไปกว่าเดิม อย่าให้มันพุ่งไปกว่าเดิมค่ะ เรื่องที่สองเชื่อว่าหลายคนน่าจะถูกใจนี่เลยค่ะ แก้ปัญหาหนี้เรื้อรัง มีใครเป็นบ้างคะ คือถ้ามีหนี้จ่ายแต่ดอกจ่ายแต่ดอก ยังไม่มีโอกาสจ่ายต้นเลยนะคะ พอจ่ายแต่ดอกต้นไม่จ่ายมันเท่าเดิมอะคุณผู้ชมหนี้ก็เลยสูงขึ้น แก้ไม่หมดสักที แก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะคะ ทางแบงก์ชาติบอกมีมาตรการนี้ค่ะ แก้ปัญหาหนี้เรื้อรัง ก็จะเริ่มต้นนะคะ จากฝั่งของสินเชื่อส่วนบุคคลก่อน ให้มีหนี้ไปปิดหนี้กับสถาบันการเงินนะคะ จากนั้นเข้าสู่โครงการปิดหนี้ให้ได้ภายใน ห้า ปี ดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โครงการนี้จับจ้องกันนะคะ เชื่อว่าจะมีคนเข้าร่วมโครงการเยอะทีเดียว จะเริ่มเนี่ยประมาณเมษายนปีหน้าค่ะ ปี หกเจ็ด ส่วนอีกหนึ่งมาตรการคือเรื่องของลูกหนี้เข้าถึงสินเชื่อได้ตามความเสี่ยง risk based pricing นะคะ เนี่ยคุณผู้ชมคะ คือมันจะมีสินเชื่อบางสินเชื่อนะคะ ที่ทำให้ลูกหนี้เข้าไม่ถึง ต่อไปก็จะมีลูกหนี้เข้าถึงสินเชื่อได้มากยิ่งขึ้น ดอกเบี้ยก็จะได้ถูกลงด้วย เดี๋ยวจับตามมาตรการของทางแบงก์ชาติกันดู เรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มันสูงขึ้นนะคะ ทีนี้พาไปดูภาพกว้างกันบ้าง เนี่ยค่ะ ภูมิศาสตร์การเมืองเขย่าเศรษฐกิจโลก สงครามที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ หลายคนก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะไปยืดเยื้อยาวนานสักเท่าไหร่ แต่เราเห็นเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาหั่นประมาณการ จี ดี พี โลกนะคะ มีการประมาณการไว้ว่าปีนี้ หกหก เนี่ยจะเห็นการเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ปีหน้าลดลงเหลือเพียง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม ไอ เอ็ม เอฟ ถึงมีการหั่นประมาณการ จี ดี พี โลก การเติบโตของโลกลงนะคะ คำตอบก็คือสงครามไง มีสงครามเกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็ต้องจับจ้องกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าสหรัฐจีน สงครามยูเครนรัสเซีย ที่สำคัญตอนนี้อ่ะ สงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะคะ มีผลทั้งหมดทั้งมวลแล้วค่ะ กับเรื่องของเศรษฐกิจโลก แล้วมันลามมาถึงเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจบ้านเราด้วย เพราะเราก็พึ่งพาการส่งออกนะคะ ที่สำคัญเราก็ต้องการเม็ดเงินจากต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราด้วยค่ะ เอาขยับไปดูกันต่อค่ะ ไปดูตัวเลขเศรษฐกิจไทยกันบ้าง การเติบโตเป้าหมาย จี ดี พี ที่วางเอาไว้นะคะ แบงก์ชาติวางเอาไว้ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยต้องเผชิญความท้าทายปีหน้า เรื่องของน้ำมันนะคะ เรื่องของเงินเฟ้อนะคะ รวมไปถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้น แต่รัฐบาลเศรษฐายังคงประมาณการการเติบโต จี ดี พี ไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฉะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวเลขท้าทายพอสมควรนะคะ ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ยังคงปั่นป่วน สงครามที่เกิดขึ้น รวมไปถึงเศรษฐกิจในบ้านเราด้วยนะคะ จับจ้องทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากนี้ล่ะค่ะ นี่เป็นทันเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ กับสุภวรรณโตคุณผู้ชมคะ